สวัสดีครับ GameTalk ตามใจฉันจะมาพูดถึงเกม Sonic Origins นะครับ เราจะมาพูดถึงรายละเอียดและรีวิวหลังเล่นโดยสังเขปพร้อมท้ายคลิปบอกคุณผู้ชมว่าเกมนี้ควรซื้อหรือไม่มาฟังกันครับ สำหรับเกม Sonic Origins นะครับผม ผมอธิบายแบบง่ายๆเลยครับว่ามันคือเกมอะไร มันคือเกมที่นำเอาเกม Sonic ภาค หนึ่ง สอง สาม และ Sonic อ่า ซี ดี มาให้เล่นในเกม Sonic Origins นี่แหละครับผม เพียงแต่ว่าทั้ง สี่ เกมนี้นะครับ จะมีปัจจัยใหม่เพิ่มมาด้วย อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าตัวเกมเป็นอย่างไรกันนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่า ขออนุญาตเข้าเกมนะครับปึ๊บ เน่เข้ามาเรียบร้อยจ้า หลังจากที่เราเข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเป็น main menu แบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งในเกมอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเราสามารถเล่นเกมในเกม Sonic Origins เนี่ยได้ทั้งหมด สี่ เกม ก็จะมี Sonic the Hedgehog ภาคแรก Sonic ซี ดี Sonic the Hedgehog สอง และ Sonic the Hedgehog สาม and Knuckles นะครับผม ประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีโหมดเพิ่มขึ้นมาอีก สอง โหมดก็คือ Mission และก็ Museum นะครับผม เดี๋ยวเรามาอธิบายกันครับว่าแต่ละโหมดในหน้าจอ main menu เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเค ขอเริ่มจากเกม Sonic the Hedgehog Sonic ซี ดี Sonic the Hedgehog สอง และ Sonic the Hedgehog สาม and Knuckles กันก่อนนะครับโหมดที่เหมือนกันเลยทั้ง สี่ ภาคเนี่ยก็คือ Anniversary Mode Classic Mode แล้วก็ Boss Rush นะครับ เพียงแต่ว่ามีภาค สาม ภาคเดียวที่จะมีโหมด Blue Sphere มาครับผม Blue Sphere เนี่ยก็คือจะเป็นโหมดที่เราจะเข้าไปเล่นโบนัสเกมที่เรียกว่า Blue Sphere ที่มาจากเกม Sonic the Hedgehog สาม and Knuckles นี่แหละครับผมอ่าประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาดู สาม โหมดที่เหลือกันบ้างนะครับ ก็จะมี Boss Rush Classic Mode แล้วก็ Anniversary Mode นะครับผม Boss Rush เนี่ยคืออะไร อธิบายง่ายๆเลยก็คือเป็นโหมดที่เราจะไปสู้กับบอสประจำโซนิกภาคนั้นๆนะครับผม อย่างเช่นถ้าผมเข้า Boss Rush ใน Sonic the Hedgehog สาม นะครับ เราจะเน้นไปเจอกับบอสที่ปรากฏใน Sonic the Hedgehog สาม and Knuckles เท่านั้นนะครับผม ประมาณนี้จ้า โซน Classic Mode เนี่ยคืออะไร เอาง่ายๆเลยครับก็คือคุณผู้ชมเล่นเกมโซนิกภาคนั้นๆที่แบบเหมือนเวลาคุณผู้ชมเล่นเกมโซนิกภาคนั้นๆในสมัย Mega Drive หรือในสมัย Mega ซี ดี ไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้ว Anniversary Mode ล่ะคืออะไร มาฟังกันครับสำหรับโหมด Anniversary Mode นะครับ ถ้าคุณผู้ชมเข้าไปเล่นเนี่ย อย่างแรกเลยก็คืออ่า ภาพในเกมเนี่ยจะเป็น สิบหกต่อเก้า หรือเป็น Widescreen ตลอดเกมเลยนะครับ รวมทั้ง Engine เกมเนี่ยยังใช้ Engine เดียวกับสมัย Mega Drive หรือเอ่อ Mega ซี ดี มาใช้เลยนะครับ แล้วก็พอคุณผู้ชมเข้าโหมด Anniversary Mode ปุ๊บนะครับผมเออตอนเริ่มเล่นแรกสุดเลยเนี่ยคุณผู้ชมสามารถเลือกตัวละครได้ว่าจะเอา Sonic Tails หรือ Knuckle เข้าไปเล่นแทน อย่างเช่นถ้าผมไปเล่นเกม Sonic the Hedgehog ภาคแรกนะครับสำหรับโหมด Anniversary Mode เดิมทีเนี่ยเราจะเล่นเป็น Sonic นะครับ แต่ว่าถ้าเข้า Anniversary Mode ปุ๊บนะครับ คุณผู้ชมสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นเป็น Sonic เป็น Tails หรือเป็น Knuckles ได้นะครับผมประมาณนี้จ้า โอเค ทีนี้เวลาคุณผู้ชมเล่นโหมด Anniversary Mode นะครับผม สมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมเล่น จบไปฉากหนึ่งละ มันจะเป็นการเซฟเกมไปเลยครับผม เสร็จแล้วทีนี้พอเซฟเกมไปปุ๊บนะครับ พอเข้ามาที่ Anniversary Mode อีกทีเนี่ยนี่ฮะก็จะขึ้นเป็นแบบ Start Continue แบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งถ้าคุณผู้ชมกด Continue นะครับ อย่างเช่นสมมติผมจบฉากหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็จะเซฟเกม พอคุณผู้ชมกด Continue ปุ๊บนะครับ เราก็จะไปเล่นฉากสองต่อจากฉากหนึ่งที่จบไปได้เลยประมาณนี้นะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะเข้ากันทีละภาคนะครับผมสำหรับเกม Sonic Origins นะครับ ขออนุญาตเข้า Anniversary Mode ในเกม Sonic the Hedgehog ภาคแรกก่อนนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยจ้า นี่ คุณผู้ชมดูไม่ผิดหรอกครับ ภาพเป็น สิบหกต่อเก้า จริงๆนะครับ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมเข้าเกมครั้งแรกสุดเลยนะครับผม นี่ฮะ คุณผู้ชมก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกเป็น Sonic Tails หรือ Knuckle นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะเล่น Tails คุณผู้ชมดูสักฉากหนึ่งละกันนะครับ นี่ เสร็จแล้วทีนี้นะครับ ในกรณีผมเนี่ยฮะ พอดีว่าหลังจากที่ผมจบไปฉากหนึ่งละ มันจะเซฟเกมอัตโนมัตินะครับผม ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมจะกลับมาเล่นต่อนะครับ เมื่อกี้คุณผู้ชมก็คงเห็นไปแล้ว มันจะมี Start กับ Continue นะครับ ถ้าคุณผู้ชมกดเข้าไปที่ Continue นะครับ เราจะเล่นเป็น Tails แล้วเล่นฉากสองต่อจากฉากหนึ่งที่เราเซฟไว้ล่าสุดได้เลยนะครับผม อ่า เอาเป็นว่าตรงนี้ผมขออนุญาตเริ่ม Start New Game แล้วกันนะครับ ไปกันเลยจ้า นี่ฮะ อันนี้ผมเล่นเป็น Tails แล้ว แล้วก็การใช้ Tails เนี่ยครับ เหมือนกับในสมัยของ โซนิกภาคสองของ Mega Drive เลยนะครับผม เนี่ยฮะ นี่ตอนนี้เราจะไปเรื่อยๆแล้วครับผมจืดจะถึงโกละ แล้วก็เนี่ยฮะหลังจากผ่านฉากเนี่ยครับมีการเพิ่มสกอร์แบบนี้ด้วยนะครับผมอ่าเนี่ยฮะ เสร็จแล้วทีนี้นะครับคุณผู้ชมสังเกตที่ coin นะครับผมถามว่า coin คืออะไรคุณผู้ชมจะได้ coin จากในเกมนี้มาจากการเล่นใน Anniversary Mode นี่แหละครับแล้วก็มีปัจจัยอื่นๆด้วยซึ่งถามว่า coin คืออะไรเดี๋ยวผมจะไปพูดอีกทีในโหมด Museum นะครับผมเอาเป็นว่าเบื้องต้นผมขอจบภาคแรกเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วทีนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับว่าถ้าหากจบฉากแรกไปแล้วนะครับ แล้วเราอยากจะกลับมาเล่นฉากสองต่อเนี่ยครับเราก็เข้าไปที่ Anniversary Mode แล้วก็ Continue แบบนี้เลยครับ เราก็จะมาเล่นฉากสองต่อจากที่เราเล่นเมื่อกี้นี่แหละครับโอเคเอาเป็นว่าขอจบอย่างเป็นทางการครับสำหรับภาคหนึ่งฮะ ต่อไปนะครับขอไปที่ Sonic ซี ดี นะครับผมไปกันเลยจ้า นี่เสร็จแล้วทีนี้นะครับเข้าไปปุ๊บนี่เข้าเกม Start เลยนี่ฮะคุณผู้ชมสามารถเลือกได้ว่าจะเอา Sonic หรือ Tails ไปลงนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเอา Tails อีกรอบละกันนะครับนี่ เสร็จแล้วทีนี้ฮะพอเข้าเกม Sonic ซี ดี ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแอนิเมชันเป็น Opening ก่อนเข้าเกมด้วยนี่สามารถ skip ได้ด้วยนะครับไปกันเลยครับนี่เริ่มฉากแรกของเกม Sonic ซี ดี เลยจ้า อันนี้ผมไม่ขออธิบายเกี่ยวกับระบบเกมนะครับผมแต่จะเล่นให้คุณผู้ชมดูว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ เกมผิดพลาดทางเทคนิคฮะพอมันต้องขึ้นอย่างนี้ฮะอ่าเน่ อ่ะเอาประมาณนี้ละกันนะครับ ต่อไปนะครับผมจะมาเล่น Anniversary Mode ในเกม Sonic the Hedgehog ภาคสองนะครับผมปึ๊บนี่ นี่ Sega นี่ฮะ เสร็จแล้วทีนี้อย่างที่บอกครับว่าคุณผู้ชมสามารถเอา Sonic Tails Knuckle มาเล่นได้เหมือนกับในภาคแรก แต่ต่างกันนิดนึงคืออ่าสามารถเปลี่ยนคู่หูได้ครับแบบว่าเดิมต้นฉบับเนี่ยจะเป็น Sonic กับ Tails อยู่แล้วใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าในเวอร์ชัน remaster ของ Sonic ภาคสองเนี่ยจาก Sonic เป็น Knuckle แทนประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอเล่นเป็น Knuckle ลุยเดี่ยวละกันนะครับผมอ่าไปครับ อย่างที่บอกครับว่า Tails เนี่ยการกดเนี่ยจะเหมือนกับในสมัยโซนิกภาคสองเลย Knuckle ก็เช่นกันครับ Knuckle นี่สมัยโซนิกภาคสามนะครับผมเนี่ยตอนนี้ได้เหรียญมาแล้วครับนี่เข้าโกเรียบร้อยครับสำหรับภาคสองนี่ได้เหรียญมาแล้วครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาเล่นโหมด Anniversary Mode ใน Sonic the Hedgehog สาม and Knuckles นะครับผมต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับว่าใน Anniversary Mode และ Classic Mode เนี่ยสิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือการเลือกตัวเนี่ยเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ Anniversary Mode แล้วเดี๋ยวอธิบายให้คุณผู้ชมฟังอีกทีนะครับโดยในภาคนี้นะครับเราจะเลือกเป็นแบบว่า save file แบบนี้นะครับผมสมมุติว่าถ้าเราเข้าไปที่ New เนี่ยครับคุณผู้ชมสามารถเลือกได้ว่าจะเล่นเป็น Sonic กับ Tails จะเล่นเป็น Knuckle จะเล่นเป็น Tails หรือเล่นเป็น Sonic เดี่ยวๆนะครับผมประมาณนี้นะครับเหมือนกับใน original อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเบื้องต้นผมให้ Sonic ลุยเดี่ยวเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมขอ skip ผ่านนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุยกันครับเล่นฉากนี้คุณผู้ชมดูจ้าสำหรับ Sonic ภาคสามขออภัยครับพลาดจับไม่ได้แฮะไม่เป็นไรโอเคอุ้ย อ่ะ เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันครับ ขออภัยด้วยจ้า จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับ Sonic the Hedgehog สาม นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงหน้าจอเมนูเวลาที่คุณผู้ชมกดปุ่มนั้นๆ แล้วมันจะขึ้น Pause แบบนี้นะครับ ในกรณีผมนะครับ ของผมเป็น Nintendo Switch เนี่ย ถ้าผมกดบวกนะครับ ก็จะขึ้นเป็นหน้าจอ Pause แบบนี้เลยนะครับผม โอเค ทีนี้มีโหมดอะไรบ้างตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับ Continue ก็คือโหมดกลับมาที่ตรงนี้ครับ นี่จะกลับมาที่หน้าจอการเล่นตามปกติเนาะ ส่วน Restart เนี่ยก็คือแบบนี้ครับ Restart เนี่ยก็คือจะเป็นการเริ่มต้นฉากนั้นๆใหม่แต่ต้นนะครับผม ส่วน Title Screen เนี่ยก็คือเป็นเปรียบเสมือนการรีเซ็ตเกมเนี่ยกลับมาที่หน้าจอ title เกมที่เรากำลังเล่นอยู่นั้นๆนะครับผม ส่วน main menu เนี่ยก็คือเราจะกลับไปที่หน้าจอเลือกเกมครับผม รวมทั้งพวกโหมด Mission กับ Museum ด้วยนะครับ อ่า นี่ก็คือทั้งหมดของโหมดต่างๆ เวลาที่คุณผู้ชมกด Pause นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอีก สอง โหมดใน main menu กันจ้า ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงโหมด Mission ในหน้าจอ main menu กันบ้างนะครับผม ถามว่ามันคือโหมดอะไรเหรอสำหรับ Story Mode นะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือเป็นการเล่นฉากทุกฉากที่มีทั้งหมดในเกม Sonic ภาคแรก Sonic ซี ดี Sonic ภาค สอง และ Sonic ภาค สาม เรียงลำดับไปเลยครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ นอกจากนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย เล่นยาวต้องเล่นยาวตลอดไม่ใช่นะครับ จะบอกว่าถ้าคุณผู้ชมเคลียร์ฉากนั้นๆแล้วเนี่ยมันจะเซฟอัตโนมัติ แล้วคุณผู้ชมสามารถกลับมาเล่นในภายหลังได้นะครับผม อ่า เหมือนกับใน Anniversary Mode เลยนะครับ ต่อมาก็คือ Mission Mode นะครับ Mission Mode ก็คือเนี่ยครับ จะเป็นโหมดที่แบบว่าเราต้องทำทำตามเงื่อนไขนั้นๆนะครับผม ถ้าหากว่าอยากได้ rank S เนี่ยทำอย่างไร อยากได้ rank A เป็นอย่างไรนู่นนั่นนี่ ซึ่งพอคุณผู้ชมได้ rank นั้นๆแล้วเนี่ยจะมีผลต่อการได้เหรียญมาด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะเล่น ฉากนี้คุณผู้ชมดูละกันนะครับ กับฉากอะไรอ่ะ ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะ Caterkiller Swarm นะครับอ่าเดี๋ยวผมเล่คุณผู้ชมดูนะครับ ในฉากนี้ก็คือหลักๆเนี่ยให้คุณผู้ชมฆ่าหนอนทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ เสร็จแล้วทีนี้พอจัดการหนอนปุ๊บเนี่ยให้คุณผู้ชมรีบไปที่ goal ภายในเวลา ยี่สิบห้า วินะครับผม ซึ่งถ้าคุณผู้ชมจัดการหนอนได้นะครับผม ห้า ตัวแล้วก็ไปเข้า goal ภายใน ยี่สิบห้า วินะครับ เราก็จะได้ rank S มาครับผมเนี่ยพลาดละขออภัยนี่ทันไหมวะทันไหมนี่ทันแล้วครับนี่ประมาณนี้จ้าเราก็จะได้ rank S มาครับ อย่างที่บอกครับว่าพอถ้าคุณผู้ชมได้ rank S มาแล้วเนี่ยเราจะได้เหรียญมาด้วยนะครับผมนี่ฮะประมาณนี้จ้านี่ก็คือทั้งหมดของโหมด mission ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงโหมด museum กันบ้างนะครับผม ถามว่าโหมด museum มีอะไรบ้าง ก็จะมี Museum My Data and Ranking และ Options นะครับผมรวมทั้งมีโหมดที่เรียกว่า Downloadable Content หรือ ดี แอล ซี ด้วยนะครับสำหรับโหมด Downloadable Content เนี่ยเอาง่ายๆก็คือถ้าคุณผู้ชมคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ จะเป็นการบอกว่าคุณผู้ชมสามารถซื้อ ดี แอล ซี อะไรได้บ้างในเกม Sonic Origins นะครับผม ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงโหมด Options กันบ้างนะครับผม ในโหมด Options เนี่ยก็จะมีโหมด Language Sound Graphics Letterbox Credits Tutorial License แล้วก็ Reset Settings นะครับผม Language เนี่ยก็คือเป็นการเปลี่ยนภาษา Text Menu ในเกม Sonic Origins นี่แหละครับ ส่วน Sound ก็คือปรับ Volume ของ บี จี เอ็ม และ Sound Effect Graphic นะครับ คุณผู้ชมสามารถไปปรับตามนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว Box Art Option เนี่ยผมขอค้างไว้ก่อนนะครับว่ามันคืออะไร เดี๋ยวค่อยกลับมาอีกทีละกัน มาดู Letter Box กันบ้าง Letter Box เนี่ยก็คือเป็นการปิดด้านซ้ายขวาเวลาที่คุณผู้ชมเล่นเกม Sonic ภาคนั้นๆ ในโหมด Classic Mode นะครับผมประมาณนี้ครับนี่ฮะจะเป็น Default หรือเป็น Black ก็ได้อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นการดู Staff Credit ของเกม Sonic Origins นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ Tutorial ครับ เป็นการเข้าไปดูว่าแต่ละภาคเนี่ยมีคำแนะนำในการเล่นอย่างไรบ้างนู่นนั่นนี่ แล้วก็มีอะไรต่างๆ นานาด้วยนะครับอ่าคุณผู้ชมก็ลองเข้าไปดูเพิ่มเติมละกัน ส่วนอันนี้ก็คือเป็น License นะครับ คุณผู้ชมก็ลองเข้าไปอ่านกันได้นะครับผม อันนี้ก็คือ Reset Setting อันนี้น่าจะหมายถึงว่าเป็นการปรับ Default ของ Options มั้งครับ อ่า เอาประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับโหมด Options แต่แล้วทีนี้ขออนุญาตกลับมาที่ Graphics อีกรอบนะครับ ถามว่า Box Art Option คืออะไร ก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตไปที่เกม Sonic ทั้ง สี่ ภาคก่อนนะครับ แล้วสังเกตที่ขวาบน เนี่ยฮะ มันก็จะเป็นกล่องของเวอร์ชันญี่ปุ่นแบบนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมไปเปลี่ยน Box Art Option เป็น North America นะครับ สมมุตินะฮะ แล้วกลับมาที่ Sonic ภาคแรก สอง สาม และ ซี ดี นะครับ นี่ฮะ มันก็จะเป็นปกของเวอร์ชันอเมริกาไปเลยครับผม ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเป็นยุโรปอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูยุโรปนะครับสำหรับ Box Art Option นะครับ นี่ฮะ เป็นของเวอร์ชัน อี ยู เลยครับ ปกเกมของ Sonic ทั้ง สี่ ภาคนะฮะ โอเคครับผม นี่ก็คือทั้งหมดของ โหมด Option ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ ส่วน My Data and Ranking นะครับผมจะเป็นการบอกสถิติว่า เวลาที่คุณผู้ชมเล่นเกม Sonic แต่ละภาคเนี่ยในแต่ละโหมดเนี่ยฮะสามโหมดเนี่ยครับ คุณผู้ชมทำเวลาได้เท่าไหร่บ้างอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงโหมด Museum กันบ้างนะครับผมไปชมกันเลยจ้า ในโหมด Museum นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม โหมดคือ Sound Illustrations แล้วก็ Movies นะครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับ Sound เนี่ยคือคุณผู้ชมสามารถเข้าไปฟัง บี จี เอ็ม เกม Sonic ภาค หนึ่ง สอง สาม และภาค ซี ดี ได้ด้วยนะครับผม ต่อมาก็คือ Illustration นะครับ Illustrations เนี่ยก็คือเป็นการดูแกลเลอรี่ครับผมนี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็ Movies ครับนี่สามารถดู Animation หรือ Movie ในเกม Sonic Origins ได้นะครับเนี่ยก็มีบอกครับว่า Movies พวกนี้มีชื่ออะไรบ้างประมาณนี้นะครับ แล้วถามว่า Premium Collection เนี่ยคืออะไรสำหรับทั้ง สาม โหมดนะครับผมเอาง่ายๆเลยครับก็คือทั้ง สาม โหมดนี้มันจะมี Premium Collection เนาะแล้วทีนี้ถ้าคุณผู้ชมอยากได้อะไรก็ตามในโหมดนั้นๆนะครับ มันต้องใช้ coin ที่อยู่ขวาบนนี่แหละครับ ปลดมานี่แหละจ้าอ่าประมาณนี้ครับ โอเค ก็นี่คือทั้งหมดของโหมด Museum ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ ทีนี้ผมขอมาสรุปเลยครับว่าวิธีการได้ coin เนี่ยทำอย่างไรนะครับ หลังจากที่ผมได้พูดไปตอนที่ผมเล่นเกมโซนิกภาคหนึ่งนะครับวิธีได้มาง่ายๆเลยคือคุณผู้ชมต้องไปเล่นโหมด Anniversary Mode ใน Sonic แต่ละเกมนะครับผม นอกจากนี้คุณผู้ชมก็ต้องไปเล่นใน Mission Mode ด้วยนะครับผมอ่าถึงจะได้เหรียญมาปลดนู่นนั่นนี่ในโหมด Museum ที่ผมบอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายละเอียดเกม Sonic Origins ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวหลังเล่นโดยสังเขปละกันนะครับ ก็เอาง่ายๆเลยครับว่าใครที่เป็นแฟนเกม Sonic สมัย Mega Drive เนี่ยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเกม Sonic สมัย Mega Drive เนี่ยทั้ง สี่ เกมที่ผมเอามาเสนอคุณผู้ชมเนี่ยแหละครับ เป็น remaster จริงๆไปเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้ครับ ก็อย่างที่ผมได้อธิบายคุณผู้ชมไปว่าสิ่งที่เพิ่มเติมมาเนี่ยใน Sonic แต่ละภาคเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมโอเค เพียงแต่ว่าจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ เอาเข้าจริงๆนะตัวเกมราคามันแพงไปครับผมอ่าทีนี้จะบอกคุณผู้ชมว่า ในวันที่ผมถ่ายทำคลิปนี้เกมนี้มันลดราคาอยู่ครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับ ผมซื้อมาจากใน eShop ของ Nintendo Switch โซนโคลัมเบียครับผม ในราคา สามร้อย ต้นๆเองนะครับผม เสร็จแล้วทีนี้ในฝั่งของ พี เอส Store นะครับ ก็มีลดราคาเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูว่าใน พี เอส Store ไทยเนี่ย พอเห็นราคาลดแล้ว โอ้โห อยากจะล้มทั้งยืนเลยอะครับผม เช่นเดียวกับเวอร์ชัน Steam ครับ สำหรับ Steam นี่คือยังเป็นราคาปกติอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคากันครับ นี่ฮะ ผมจะให้คุณผู้ชมดูที่ พี เอส Store ก่อนนะครับ เนี่ย โอ้โห ลดเหลือ แปดร้อยสามสิบสาม บาทเองนะครับผม ส่วนถ้าเป็นของ Steam นะครับ นี่ ของ Steam นี่ยังไม่ลดครับ เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ อยู่เลย โอเค แต่ถ้าคุณผู้ชมมาดูที่ Nintendo Switch นะครับ นี่ ของ Nintendo Switch ครับ โซนโคลัมเบียอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปตอนต้นนะครับ นี่ ผมซื้อมาในราคา สามร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับผม อ่า โอเค นี่ฮะ ทีนี้ถามว่า เกมนี้ควรจะซื้อหรือไม่นะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกไปในตอนรีวิวนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเป็นแฟนโซนิกนะครับ ก็สามารถไปสอยได้เลย ไม่ว่าราคาใดก็ตามนะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าการที่เราจะสอยเกมนี้ก็ต่อเมื่อราคาเกมนี้มันลดราคาแบบว่าเออเป็นราคาที่น่าคบหน่อยนะครับผม โดยเฉพาะของฝั่ง Nintendo Switch เนี่ยแน่นอนว่าถ้าราคามันลดเหลือประมาณ สามถึงสี่ร้อย เนี่ยอ่ะคุณผู้ชมสามารถสอยไปได้เลยนะครับ แต่ว่าสำหรับฝั่ง พี เอส Store แล้วก็ Steam เนี่ย ก็เช่นเดียวกันครับ อย่างน้อยถ้าลดเหลือประมาณ สามถึงสี่ร้อย เนี่ยแน่นอนว่าเป็นเกมที่น่าสอยแน่นอนนะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ นี่คือสิ่งที่ผมบอกคุณผู้ชมว่าเกมนี้ควรจะซื้อหรือไม่นะครับผม โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ GameTalk ตามใจฉันกับเกม Sonic Origins นะครับ ผิดพลาดประการใดๆไปก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับ GameTalk ตามใจฉัน สวัสดีครับ